สวัสดีครับผมหมอดูสายธรรม957สัมผัสนะครับวันนี้เรามาทำนายดวงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์นะครับ นี้เราชมทะเลไปก่อนนะครับ ทะเล เกาะลอยนะครับศรีราชานะครับผมวันนี้เรามานอกสถานที่เนาะ เราจะทำการจับนะครับ ท่านใดจะมีโชคมีลาภในวัน ดังกล่าวนะครับผม นะครับ นี่มืดไปนิดนึงนะครับแสงมันอาจจะมืดไปนิดนึงนะเราจะจับให้ วันอาทิตย์ก่อนนะครับ วันอาทิตย์นะครับยังไม่มีโชคมีลาภนะครับแต่ช่วงนี้ทำอะไรก็ให้ระมัดระวังนะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ มีปัญหานะครับระวังโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับยังไม่มีโชคลาภนะครับวันที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผม ต่อผู้ที่เกิดวัน จันทร์นะครับ วันจันทร์จะมีโชคมีลาภนะครับ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับที่ท่านไปกราบไหว้นะครับอะไรที่ท่านตั้งใจไว้นะครับ ก็จะได้นะครับเร็วๆนี้นะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับจะมีโชคมีลาภนิดๆหน่อยๆนะครับผม ผู้ที่เกิดวัน อังคารนะครับโอ้ อังคารยังไม่มีโชคมีลาภนะครับอังคารต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีคนที่ ไม่ค่อย ถูกใจท่านสักเท่าไหร่นะครับระวัง ถูกหักหลังนะครับ ถูกนินทาว่าร้ายนะครับในเรื่องการงานธุรกิจต่างๆนะครับต้องระมัดระวังนะครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับยังไม่มีโชค มีลาภนะครับระวังการเจ็บป่วยด้วยนะครับ ต่อผู้ที่เกิดวัน พุธนะครับ โอ้ผู้ที่เกิดวันพุธก็ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับยังไม่ระวังในการเสี่ยงดวงนะครับช่วงนี้ระวัง เจ็บป่วยหรือความเครียดความทุกข์นะครับจากงานนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าพักผ่อน เยอะๆนะครับผมจะได้ไม่เครียดนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็ระมัดระวังนะครับอาจจะประสบปัญหา ทางหลายๆด้านได้นะครับผม ที่เกิดวันพุธนะครับ ชมทะเลนะครับอาจจะไม่สวยนะเพราะมันกลางคืนมันดึกแล้วนะครับ ต่อไปผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ พฤหัส ช่วงนี้ ดวงโชคลาภของท่านนะครับ อาจจะขอจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะให้นะครับผมก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับตามบุญนะครับของท่านนะครับก็ช่วงนี้ ทำอะไรก็อย่าไปดื้อรั้นหรืออย่า เชื่อฟังบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะอาจ จะมีปัญหากับคนอื่นได้นะครับช่วงนี้ ออเดอร์น่าจะปังๆนะครับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ มีโชคลาภนิดๆหน่อยๆนะครับผม ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ โอ้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับช่วงนี้ ปัญหาหลายๆด้านนะครับอาจจะทำให้ท่าน อึดอัดรู้สึกอึดอัดใจนะครับอาจจะมีปัญหา ต่างๆเข้ามานะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับระบบสายตาปวดเอวปวดหลังปวดไหล่นะครับผม ก็ให้ระมัดระวังนะครับ เหมือนโดนตีกรอบไว้นะครับคือทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับ ไม่เถียงเป็นดีที่สุดนะครับ ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผม ต่อเลยครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับท่านจะมีโชคมีลาภนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อะไรที่ท่านหวังไว้อาจจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้ครับแต่ช้าหน่อยนะครับ ถ้าไม่ได้เดือนนี้ก็อาจจะไปได้เดือนหน้านะครับผม นะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ช่วงนี้ก็ระวังความขัดแย้ง มีปัญหาปากเสียงกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ท่านต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม นะครับครบแล้วนะครับ คนที่มีโชคมีลาภนะครับช่วงนี้ ไพ่บอกว่าอาจจะไม่ค่อยจะดีสำหรับหลายๆบางคนนะครับบางคนที่ทำธุรกิจ นะครับทำธุรกิจใหญ่ๆอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ไม่เยอะแต่คนที่ ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะครับต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะครับ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆหรือปัญหาครอบครัว หรือปัญหาคนรักนะครับท่านต้องระมัดระวังนิดหนึ่งไม่งั้นท่านจะ แย่นะครับเพราะว่า ไพ่แต่ละครับชุด ออกมาแล้วมันก็ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะครับ ไพ่ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับไม่งั้นท่านจะลำบากนะครับผมเนาะ นะครับ ไพ่แต่ละใบออกมาไม่ค่อยจะดีนะครับ ครบแล้วนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดู สัจธรรม957สัมผัสนะครับเราออกมานอกสถานที่บ้างนะครับอยู่แต่เนี่ย อาจจะเบื่อนะครับสถานที่นี้ตอนนี้มืดนะครับไม่มีไฟก็เลยทำให้ อาจจะมอง โฟกัส ไม่ค่อยเห็นทะเลสักเท่าไหร่นะครับ ภาพมันอันนี้ครับนี่ครับ เราจะแพนไปทั่วครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นทะเลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่นี่คือเกาะลอยนะครับผม เปิด ไปนะครับนี่อันนี้ถ้าเป็น ถ้าเราปรับไม่ปรับแสงแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะก็จะสวยงามนะครับตาม บรรยากาศเลยนะครับผม ครับ โอเคไปแล้วครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ